บทที่ เก้าร้อยห้า ไม่มีอะไร เรื่องนี้ค่อยว่ากันก็ยังไม่สาย ในเมื่อมีการชุมนุมนี้ ข้าน้อยก็อยากไปดูสักหน่อย หานลี่ขบคิดเล็กน้อย แล้วเอ่ยอย่างอ่อนโยน เยี่ยมเลย ชนรุ่นหลังจะนำทางท่านอาวุโสเอง หลังจากมองสบตากันแล้ว ชายหนุ่มร่างเตี้ยก็พลี่ยิ้มออกมาทันที ขณะเอ่ย จากนั้นทั้งสองคนก็หยิบยุทธภัณฑ์ทรงกลมออกมาคนละชิ้น โยนขึ้นไปกลางอากาศ ส่วนคนก็กระโดดขึ้นไป เมื่อหานลี่เห็นเช่นนั้น ก็โยนกระบี่บินที่เปล่งแสงแวววาวออกมาเล่มหนึ่ง หลังจากนั้นร่างกายพันแวบหายไป ปรากฏตัวขึ้นด้านบน คาดไม่ถึงว่ายุทธภัณฑ์ของท่านอาวุโสจะเป็นกระบี่บินระดับสูง ท่านอาวุโสคงเป็นลูกศิษย์สายในที่ออกมาหาประสบการณ์ของสำนักใหญ่ๆสินะ มิฉะนั้น ยุทธภัณฑ์ระดับนี้ ลูกศิษย์ธรรมดาธรรมดาไม่มีทางได้มาจากมือของท่านอาจารย์แน่นอน ชายหนุ่มร่างกายสูงผอมเหลือบตามองกระบี่บินของหานลี่แวบหนึ่ง มีสีหน้าตะลึงขณะเอ่ย ชายหนุ่มร่างเตี้ยที่อยู่ด้านข้าง เองก็มีสีหน้าชื่นชม <laughs> ท่านอาจารย์ของข้ามีกฎว่าตอนที่หาประสบการณ์นั้น ห้ามเปิดเผยชื่อของอาจารย์ สหายทั้งสองอย่าคุยเรื่องนี้เลย หานลี่หัวเราะน้อยๆออกมา แล้วเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา หานลี่พูดจี้จุดทั้งสองคน ใบหน้าจึงเผยสีหน้าเก้อเขินออกมา แต่ยิ่งมั่นใจว่าหานลี่คือลูกศิษย์จากพรรคใหญ่ๆพรรคหนึ่ง เวลานั้นสีหน้าจึงยิ่งเคารพนอบน้อมมากขึ้น จากนั้นทั้งสามคนก็ขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์ขึ้นไปบนท้องฟ้า กระตุ้นยุทธภัณฑ์บินตรงไปยังทิศใต้ของเมืองเล็กๆ
สิ่งที่เรียกว่าภูเขาเนินหิมะอยู่ห่างจากเมืองเล็กๆแห่งนี้ไม่ไกลนัก จากเมืองนี้สามารถมองเห็นยอดเขาสีดำสนิทที่ทอดยาวติดกันอยู่ไกลๆ ความจริงแล้วภูเขาเนินหิมะนี้ต้องเรียกว่าเทือกเขาเนินหิมะถึงจะถูก เทือกเขานี้ทอดยาวติดกันไปหมื่นลี้ และถือว่าเป็นเทือกเขาใหญ่สองสามเทือกเขาในเขตเหลียว ยิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าในส่วนลึกของเทือกเขานี้มีภูตประหลาดนานปีศาจเคลื่อนไหวอยู่ ไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดา แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูง บางครั้งก็หายตัวไปอย่างแปลกประหลาด แต่เมื่อสหายสนิทและท่านอาจารย์ของผู้บำเพ็ญเพียรที่หายตัวไปเหล่านี้ รวมกลุ่มกันออกค้นหา กลับค้นหาไปกว่าครึ่งของเทือกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ต่อมาก็ยังคงมีผู้บำเพ็ญเพียรหายตัวไปที่เทือกเขานั้นอย่างต่อเนื่อง แต่โชคดีที่คนที่เดินทางผ่านมาไม่ได้หายตัวไปทุกคน และยิ่งไปกว่านั้น คนส่วนใหญ่ที่หายตัวไปก็คือผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำของเขตเหลียวเอง บริเวณรอบนอกของเทือกเขานั้นปลอดภัยไร้กังวล ดังนั้นหลังจากได้รับการตักเตือนแล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรในท้องถิ่นก็ไม่เข้าไปในส่วนลึกของภูเขาลูกนี้อีก การหายตัวไปจึงลดน้อยลง และไม่มีผู้ใดซักถามถึงความผิดปกติของเทือกเขานี้อีก การชุมนุมโสมราชันที่ทั้งสามตระกูลเจียงหนิงจัดขึ้น แน่นอนว่าจึงไม่อาจจัดขึ้นในส่วนลึกของเทือกเขาได้ ดังนั้นจึงจัดขึ้นบนยอดเขาสูงใหญ่แห่งหนึ่งที่อยู่รอบนอกสุดของเมือง ตอนที่หานลี่มองลงไปยังยอดเขานั้นจากกลางอากาศ ก็เห็นเพียงตำหนักที่วิจิตรงดงามโออาแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา แววตาจึงเปล่งประกาย เขามองปราดเดียวก็มองออกว่า สิ่งปลูกสร้างนี้ยังดูใหม่เอี่ยม เห็นได้ชัดว่าเพิ่งสร้างขึ้น จึงเผยสีหน้ามีแผนการขึ้นอย่างอดไม่ได้
ถึงแล้วขอรับท่านอาวุโส ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปานทั้งหมดที่มาถึงที่นี่จะถูกแยกให้ไปอยู่ห้องส่วนตัว ส่วนท่านอาวุโส ระดับหลอมรวมขึงไปนั้น จะอยู่ในบ้านพักส่วนตัว เพื่อเป็นการรับรองว่าเหล่าอาวุโสทุกท่านจะได้พักผ่อนอย่างสะดวกสบาย ชายหนุ่มตัวสูง ชี้ไปที่ด้านล่าง พลางอธิบายอย่างเอาใจใส่ หานลี่พยักหน้าไม่ได้กล่าวอะไรมากนัก แต่จิตสัมผัสกลับแผ่ออกไปอย่างเงียบเชียบ กวาดไปยังที่แห่งนี้อย่างลับๆและบางเบา คิ้วขมวดมุ่นเข้าหากันเล็กน้อย ด้านในคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่มาเข้าร่วมการชุมนุมนี้ หรือว่าเป็นตัวประหลาดเท่าขงที่เฝิงเจินกล่าวถึงก่อนตาย พละกำลังของต้าจิ้น ไม่อาจดูถูกได้ง่ายๆ ต้องเข้าใจว่าพลังยุทธของตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรเทียนหนาน ก็อยู่แค่ระดับหลอมรวมขั้นกลาง ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดนั้น ตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรเทียนหนาน ไม่มีทางฝึกอบรมเลี้ยงดูได้ ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อย ก็คือกลิ่นอายบนร่างของผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดผู้นี้ แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของซากศพ ถึงแม้ว่าจะเบาบาง จนปกปิดได้ง่ายๆ แต่จิตสัมผัสของหานลี่แข็งแกร่งกว่าอีกฝ่ายมาก ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะพยายามปกปิดแล้ว เขาก็ยังสัมผัสได้ หรือว่าคนผู้นี้ฝึกฝนเคล็ดวิชาสายมาร หากเขาจะไม่ผิดแล้วก็ ตระกูลขงมีต้นกำเนิดมาจากสำนักนักปราชญ์ที่อยู่ใต้อานัตของพรรคนภาศักดิ์สิทธิ์ จนถึงเวลานี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากพรรคนี้ ไม่ว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดผู้นี้จะใช่บรรพชนของตระกูลขงหรือไม่ แค่การคบค้าสมาคมกับคนผู้นี้ ก็เกรงว่าจะเป็นสิ่งที่ตระกูลขงไม่สมควรกระทำ ขณะที่หานลี่ขบคิดเช่นนั้น ร่างก็ตามทั้งสองคนลงไปทางประตูทางเข้าลานกว้าง ผลลัพธ์คือมีผู้บำเพ็ญเพียรสวมชุดสีฟ้าสี่คนเดินออกมาจากประตูทันที แทบจะในเวลาเดียวกันนั้น ในห้องลับห้องหนึ่ง ที่ลึกลงไปใต้ดินสิบกว่าจ้าง
จู่ๆ ฝาโลงสีดำสนิทราวกับหมึกก็ขยับ จากนั้นมือเรียวสีขาวบริสุทธิ์ข้างหนึ่ง ก็ยื่นออกมาจากรอยแยก ผลักฝาโลงออกเบาๆ บุรุษผู้สวมรัดเกล้าและสวมชุดสีเหลือง ลุกขึ้นมานั่งอย่างไม่ทันคาดคิดมาก่อน บุรุษผู้นี้มีอายุประมาณ สามสิบ กว่าปี หน้าตาหมดจด ใบหน้าเผยสีหน้าตื่นตระหนกระคมสงสัยออกมา นี่มันเรื่องอะไรกัน จู่ๆเมื่อครู่ก็รู้สึกตื่นกลัวจนไม่เป็นสุข หรือว่ามีคนแอบมองข้า
บุรุษผู้นั้นเอ่ยพึมพำกับตนเอง หลังจากลังลีเล็กน้อย ก็แผ่จิตสัมผัสของตนเองออกไปอย่างระมัดระวัง ค้นหาทั้งยอดเขารอบหนึ่ง และพิจารณาผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ในลานนั้นเป็นพิเศษ แต่ผ่านไปชั่วครู่ คนผู้นี้ก็ไม่ได้อะไรเลย และพบผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดคนอื่นอีกคนหนึ่ง จึงขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นขณะขดคิด
บางทีอาจจะเป็นเพียงตัวประหลาดเฒ่าฆ่าไม่ตายที่ผ่านทางมาแล้วตรวจสอบมาเท่านั้น มีกลิ่นไอคนตายปกปิดโลงหยกดำของข้าเอาไว้ น่าจะไม่ทำให้อีกฝ่ายสงสัย บุรุษที่สวมรัดเกล้าหยกเอ่ยพึมพำกับตนเอง แล้วนอนลงในโลงศพอีกครั้ง ฝาโลงเลื่อนประกบกันด้วยตัวของมันเอง ภายในห้องรับจึงกลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง หานลี่ที่อยู่บนพื้นดิน ถูกผู้บำเพ็ญเพียรสวมชุดสีฟ้าคนหนึ่ง พาเข้าไปยังจัตุรัสยักษ์ที่อยู่กลางลานกว้าง ด้านในมีผู้บำเพ็ญเพียรที่สวมเสื้อผ้าอาภรณ์หลากหลายอยู่เต็มไปหมด น่าจะมีมากกว่า ห้าร้อย คน ทว่าผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้กลับถูกแบ่งย่อยออกเป็นกลุ่มๆ เห็นได้ชัดว่าแยกออกเป็นสองสามส่วน บ้างก็กำลังสนทนาเรื่องธุรกิจ บ้างก็กำลังแลกเปลี่ยนสินค้า
และรอบด้านของจัตุรัสก็มีแผงลอยน้อยใหญ่ตั้งเรียงรายอยู่บนโต๊ะ บ้างก็วางอยู่บนพื้น เป็นฉากที่มีชีวิตชีวาจริงๆ
หานลี่ฉีกยิ้มออกมาจากใจ นี่ทำให้เขานึกถึงตอนที่เข้าร่วมโลกของผู้บำเพ็ญเพียรในปีนั้น การประชุมยอดทักษิณ เมื่อนึกถึงในเวลานี้ก็ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งใจ เขาว่าสิ่งที่ทำให้หานลี่แปลกใจเล็กน้อยก็คือ ตรงใจกลางของจัตุรัสกลับมีกระโจมยักษ์ที่สร้างขึ้นชั่วคราวตั้งอยู่หลังหนึ่ง ด้านบนเปล่งแสงสีขาวแวววาว คาดไม่ถึงว่าจะเป็นยุทธภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง และกระโจมหลังนี้ก็มีความกว้างประมาณร้อยกว่าจั้ง ทางเข้ามีคนเดินเข้าออกไปมา เมื่อเลื่อนสายตาไปทางซ้ายที ขวาที ก็มีตำหนักศิลาสีเขียวที่เปล่งประกายเช่นกัน อยู่ฝั่งละหลัง ถึงแม้ว่าจะมีผู้บำเพ็ญเพียรเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น แต่เทียบกับกระโจมที่ตั้งอยู่ใจกลางของจัตุรัสแล้วจำนวนคนก็น้อยกว่าเป็นอย่างมาก และผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้ บ้างก็เดินเข้าออกไปมาที่ประตู บ้างก็กำลังสุมหัวปรึกษาอะไรกันสักอย่าง จากการที่หานลี่แผ่จิตสัมผัสออกไปแล้ว ผู้ที่มีคุณสมบัติจะอยู่ที่นี่ นอกจากลูกศิษย์ระดับต่ำจากสามตระกูลแล้ว แน่นอนว่าล้วนเป็นผู้ที่มีพลังยุทธอยู่ในระดับสร้างปราณขึ้นไป แม้กระทั่งระดับหลอมรวมก็มีอยู่มากกว่าสิบคน ขนาดเช่นนี้ นอกจากผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดแล้วจำนวนผู้บำเพ็ญเพียรก็เท่ากับสำนักใหญ่ๆสำนักหนึ่งของเทียนหนานแล้ว และนี่เป็นเพียงการชุมนุมแลกเปลี่ยนที่ตระกูลบางแห่งจัดขึ้นเท่านั้น เมื่อขบคิดเช่นนั้น หานลี่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อย ก่อนจะเข้ามา ลูกศิษย์ที่มาต้อนรับได้แจ้งเอาไว้แล้วว่า ช่วงเช้าคือการแลกเปลี่ยนอิสระ ตอนบ่ายถึงจะเปิดประมูล ถ้าหากมีวัตถุดิบ ยุทธภัณฑ์หรือสมบัติที่ล้ำค่าอะไร ก็สามารถนำมามอบให้องค์กรประมูลก่อนได้ และการแลกเปลี่ยนนี้ได้กำหนดเวลาเอาไว้ สาม วัน ตอนนี้คือวันที่สองพอดี วันที่สามถึงจะเป็นการประมูลโสมราชันพันปีต้นนั้น เกรงว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมที่มาที่นี่คงจะมาเพื่อสิ่งนี้กระมัง หลังจากที่หานลี่มองไปสองสามครั้ง ก็เดินเข้าไปในจัตุรัส
ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างเขา ถึงแม้จะค่อนข้างแปลกหน้า แต่ก็ไม่มีผู้ใดสนใจ เมื่อเข้ามาข้างใน หานลี่ก็กลายเป็นผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งทันที แผงลอยที่อยู่รอบๆด้าน เหมือนกับที่คิดไว้อย่างไรอย่างนั้น ไม่มีอะไรน่าดู บางที ด้านในอาจจะมีอะไรที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึกปราณและหลอมรวมสนใจก็เป็นได้ แต่วัตถุดิบหายากต่างๆ ที่เคยผ่านมือหานลี่มานับไม่ถ้วนนั้น ก็ไม่ได้ทำให้เขาสนใจมากนัก แผงลอยแห่งเดียวที่ทำให้เขาหยุดชะงักฝีเท้าก็คือ ยุทธภัณฑ์และวัตถุดิบที่ดูประหลาดเหล่านี้ ทว่าของเช่นนี้ไม่ได้มีมากนัก หลังจากที่หานลี่แยกแยะอย่างละเอียดแล้ว ก็รู้ที่มาที่ไปส่วนใหญ่ของมัน ถึงแม้ว่าที่เหลือจะไม่เคยพบเห็นมาก่อน แต่ก็ไม่มีอะไรคุ้มค่าพอให้ศึกษา หลังจากใช้เวลาไปไม่น้อย จากการเดินทอดน่องหนึ่งรอบแล้ว หานลี่ก็ไม่ได้อะไรเลย ตอนที่กำลังคิดจะเดินไปที่กระโจมตรงกลาง เพื่อดูของประมูลของสำนักนั้น จู่ๆก็หน้าเปลี่ยนสี ส่วนคนก็หันกายกลับไปด้วยความตื่นตัว เห็นเพียงด้านหลังมีชายชราหูแหลมแก้มแดงเหมือนลิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างออกไปสองจั้งกำลังมองมาทางหานลี่ด้วยความตื่นตระหนก เขามีพลังยุทธอยู่ในระดับสร้างปราณขั้นต้น
สหายผู้นี้ ท่านดูเหมือนว่าจะตามข้าน้อยมาสักพักแล้ว หรือว่านายท่านรู้จักผู้แซ่หาน แววตาของหานลี่เปล่งประกายเย็นเยียบพลางเอ่ยอย่างเย็นชา สหายโปรดอย่าเข้าใจผิด ผู้เฒ่านามว่าจินหยวน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อสหาย แต่แค่สนใจเท่านั้น ข้าเองเพิ่งเคยพบสหายเป็นครั้งแรก แต่เห็นว่าสหายดูเหมือนจะรู้จักสิ่งของต่างๆ เป็นอย่างดี ผู้เฒ่าจึงรู้สึกเลื่อมใสจริง ๆ ชายชราฉีกยิ้มอย่างเก้อเขินเล็กน้อย แต่ทันใดนั้นก็อธิบายราวกับทองไม่รู้ร้อน
อ้อ คิดไม่ถึงว่าสหายจะมุ่งมั่นขนาดนั้น ตามรอยข้ามาตั้งนานคงไม่ได้คิดจะกล่าวกับผู้แซ่หาน เพียงเท่านี้หรอกกระมัง หานลี่เอ่ยอย่างราบเรียบ <laughs> ดูแล้วสหายเองก็เป็นคนที่เข้าใจผู้คน ความจริงนอกจากสนใจแล้วผู้เฒ่าก็มีเรื่องหนึ่งอยากขอร้อง เรื่องอะไร ไหนว่ามาสิ หาลี่เอาสองมือแตะไปที่บ่าด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ผู้แซ่จินมีสมบัติวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่ง แต่ไม่อาจวินิจฉัยว่า มีประโยชน์หรือความเป็นมาอย่างไร อยากให้วินิจฉัยสักหน่อย แน่นอนว่า ถ้าหากสหายรู้จัก จะขายมันให้สหายก็ได้ ดูแล้วตระกูลของสหายคงจะยอมซื้อสมบัติชิ้นนี้เป็นแน่ ชายชราพิจารณาย่ามเก็บอสูรวิญญาณ และย่ามเก็บของที่ข้างเอวของหาลี่ รีตาทั้งสองข้างลงพลางหัวเราะคิกคักขณะเอ่ย สมบัติวิเศษ หาลี่ขมวดคิ้ว สายตาวนเวียนไปบนเรือนร่างของชายชราแวบหนึ่ง เอาล่ะ ในเมื่อสหายตามข้ามาขนาดนี้ ดูแล้วคงบริสุทธิ์ใจ ข้าน้อยดูสักหน่อยก็ได้ ข้าน้อยเองก็มีเรื่องอยากรู้อยู่พอดี หาลี่พยักหน้า จู่ๆก็ชี้ไปยังห้องห้องหนึ่งที่ด้านข้างตำหนัก ห้องลับหรือ นั่นต้องเสียศิลาวิญญาณก้อนหนึ่ง มันสุรุ่ยสุร่ายเกินไปกระมัง ชายชราได้ยินแล้วพลันตกตะลึง และรู้สึกลังเลเล็กน้อย ไม่เป็นไร ข้าน้อยจ่ายเอง ผู้แซ่หาน หวังว่าสมบัติวิเศษของสหาย จะไม่ทำให้ข้าน้อยผิดหวังเกินไปนักก็แล้วกัน หาลี่จ้องชายชราพร้อมกับอมยิ้มและเอ่ยอย่างเรียบเรียบ